รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดแล้วก็เราจะประกาศรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับชิงบัตรไปชมช้างครับไปชมกล้วยไม้ช้างที่เดอะบลูมออคิดพาร์คที่จังหวัดราชบุรีนะครับไปชมกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับก็จะมีการประกาศรายชื่อเร็วๆนี้นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่มีมาฝากกันนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับจะมีกิจกรรมดีๆจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างปตท.สผ.ครับเผยแผนการลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเงิน สองพันเก้าร้อยสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเน้นการลงทุนในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยตั้งเป้าปริมาณการขายเฉลี่ยในปี หกสิบ ที่ระดับ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันโดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สผ.ได้เปิดเผยแผนการลงทุนที่ประกาศสะท้อนให้เห็นถึงแผนกลยุทธ์ Reset Refocus Renew ที่ยังคงให้ความสำคัญต่อการรักษาปริมาณการผลิตให้มีความต่อเนื่องสามารถรองรับความต้องการพลังงานของประเทศได้อย่างมีเสถียรภาพโดยยังคงมุ่งมั่นในการเพิ่มประสิทธิภาพของการดำเนินงานตามแนวทาง Spend Smart to Business Sustainability คิดใหม่ทำใหม่ให้ได้ผลเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในธุรกิจ อี แอนด์ พี ในระยะยาวอย่างยั่งยืนนะครับคุณสมพรยืนยันว่าจากสถานะทางการเงินของปตท.สผ.ที่แข็งแกร่งโดยยังคงมีเงินสดในมือสูงกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐบริษัทจึงยังคงมีความพร้อมรับมือต่อสถานการณ์ราคาน้ำมันผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นรวมถึงมีความพร้อมในการแสวงหาโอกาสการลงทุนใหม่ๆและการเข้าซื้อกิจการเพื่อเพิ่มปริมาณสำรองและปริมาณการผลิตปิโตรเลียมให้กับบริษัทในระยะยาวได้อีกด้วยนะครับนี่คือแผนการลงทุนปีนี้วงเงิน สอง พันเก้าร้อยสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐของทางปตท.สผ.จำกัดมหาชนครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยแนะนำผู้ลงทุนอย่าเพิ่งตกใจกรณีข่าวผิดนัดตั๋ว บี อี พร้อมผลักดันการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องจากความเสี่ยงตัวตราสารนะครับโดยคุณชัดชัยสฤษดิ์อภิรักษ์รองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนตราสารหนี้บลจ.กสิกรไทยเปิดเผยว่าจากกรณีกระแสข่าวเกี่ยวกับการผิดนัดชำระหนี้ตั๋วแลกเงินที่เกิดขึ้นกับบริษัทต่างๆโดยเฉพาะเป็นบริษัทที่ไม่มีการจัดอันดับเครดิตองค์กรหรือตราสารหนี้หรือว่าอันเรทที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาเพียงสองเดือนเศษที่ผ่านมากระแสนี้อาจจะส่งผลกระทบถึงความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนที่มีต่อการลงทุนในตั๋ว บี อี หรือตราสารที่ออกโดยบริษัทที่ไม่ได้รับการจัดอันดับทางคุณชัดชัยเห็นว่าอยากจะแนะนำให้ผู้ลงทุนได้เกิดความรู้ความเข้าใจและรับทราบถึงความเสี่ยงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในตราสารด้วยนะครับอย่าเพิ่งตกใจแล้วคิดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพียงวงแคบนะครับไม่น่าจะกระทบถึงระบบโดยรวมนะครับอันนี้ทางบลจ.กสิกรไทยก็ไม่อยากให้นักลงทุนตกอกตกใจมากจนเกินไปนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับมาดูมุมมองธีมการลงทุนปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์รวมทั้งหุ้นเด่นๆด้วยนะครับผมเชิญผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์คุณอิสระ อรดีดลเชษฐ์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณอิสระสวัสดีครับ
สวัสดีคุณยุทธนาครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
อีกท่านหนึ่งที่เป็นนักวิเคราะห์คิวทองวันนี้กรุณาสละเวลาให้กับเราขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณอิสระ
ครับด้วยความยินดีครับ
นะครับมามองกันหน่อยครับว่าปี หกสิบ ในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับตัวแปรหลักๆที่จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนทั่วโลกเนี่ยมีเรื่องไหนแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตามองเป็นพิเศษบ้างครับคุณอิสระ
ครับผม ปีนี้เป็นปีที่ผมมองว่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ มีปัจจัยนะครับ เอาภาพในเศรษฐกิจโลกก่อนเนี่ย มีทั้งหมด สี่ เรื่องที่เราห้ามพลาดเลย
อืม
เรื่องที่หนึ่งคือถ้าเราใช้ตัวเลขการประมาณการของทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะเห็นว่าปีนี้จะเป็นปีแรกในรอบ ห้า ปี
อืม
ที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยจะโตได้สูงกว่าศักยภาพ
อันนี้เป็นข่าวดีนี่ครับเนี่ย
ทีนี้ ใช่ครับ แล้ว World Bank เองก็ออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตัวเลขออกมาใกล้เคียงกันนะครับแปลว่าสองสำนักเนี่ยก็มองว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ไม่น่าจะขี้เหร่กว่าปีที่แล้วนะครับในเชิงของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับข้อที่สองภายใต้การเติบโตที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นี้เนี่ย
ครับ อ่า อ่า ครับ
เราจะเห็นว่าโลกเราแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือประเทศพัฒนาแล้วเขาก็โตดีขึ้นส่วนที่สองคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มกำลังพัฒนาเอง
อืม ครับ อืม
ก็สามารถโตได้ในระดับที่ดีกว่าปีที่แล้วเช่นเดียวกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะไม่ค่อยมีความเสี่ยงของเรื่อง capital outflow ที่เรากลัวกันเมื่อปีที่แล้วครับผม
ฟังดูแล้วเนี่ยจะดีทั้งตัว Develop Market แล้วก็ Emerging Market เลยใช่ไหมครับปีนี้
ถูกต้องครับดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่เป็นตัวแปรที่สองที่ต้องจับตามองนะครับแล้วตัวแปรที่สามล่ะครับ
ครับผม ครับ ตัวแปรที่สามคือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อปีนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเงินเฟ้อเริ่มมา earning เริ่มดีแต่ดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ของ
อืม ครับ
inflation ตอนเริ่มต้นนะครับ
อ่า ครับ
ส่วนข้อสุดท้ายของ global market นะครับก็คงเป็นเรื่องของการใช้นโยบาย
ครับ
สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเราตั้งหน้าตั้งตารอแต่นโยบายการเงินดอกเบี้ยจะเป็นยังไงจะทำ
อืม
คิว อี หน้าตาแบบไหนอีก
ใช่
ปีนี้จะเป็นปีที่เปลี่ยนไปเป็นนโยบายการคลังใน สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นนโยบายการคลังรวมๆกันทั้งหมดรวมของสหรัฐด้วยเนี่ย
ครับ
เกือบเกือบจะห้าล้านล้านเหรียญเยอะมากนะครับฉะนั้นอันนี้แหละจะไปทำให้โมเมนตัมเนี่ยมันคือต่อเนื่องไปได้ในปีสองปีข้างหน้านะครับ
อืม ฟังดูทั้งสี่เรื่องสี่ปัจจัยที่คุณอิสระหยิบยกมาคุยให้เราฟังเนี่ย เป็นเรื่องดีแทบเกิดทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
เป็นเรื่องดีผมถึงบอกว่าปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วไง
ทีนี้ขยับมาดูเฉพาะในบ้านเรากันบ้างครับ
ครับ บ้านเราครับครับ
ตัวแปรอะไรที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เนี่ยอยากให้ติดตามกันเป็นพิเศษอีกบ้างครับ
ครับข้อแรกคือปีนี้ผมคิดว่าการส่งออกเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับเราขาดหายการส่งออกไปหลายปีนะครับ
ครับ อืม ใช่
ปีนี้ในการฟื้นตัวเนี่ยผมมองการเติบโตของการส่งออกประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ในรูปค่าเงินบาทนะครับ
จะ การส่งออกปีนี้จะโตประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในรูปเงินบาทใช่ไหมครับ
ในรูปเงินบาทนะครับนะครับอันนี้
ปีนี้ การส่งออกน่าจะสดใสโดยเฉพาะถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับอันนี้ข้อที่สองนะครับข้อที่สองคือเมื่อการส่งออกเริ่มฟื้นตัวเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยจริงๆแล้วก็ยืนไปได้ระดับหนึ่งใน
ครับ
สองสาม ปีที่แล้วนะครับฉะนั้น
อืม
สิ่งที่เราขาดไปที่สุดเพื่อจะต่อวงจรให้ครบเนี่ยก็เหลือเพียงแต่การลงทุนภาคเอกชนฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนเมื่อกี้การส่งออกฟื้นตัว
ครับ
และการบริโภคภายในประเทศยืนได้เนี่ยจะทำให้การใช้กำลังในการผลิตในปีนี้เนี่ยขึ้นสู่ระดับ
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฉะนั้นในช่วงกลางปีเป็นต้นไปเราน่าจะเริ่มเห็นการลงทุนภาคเอกชนเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
ครับ อ่า ข่าวดีที่สองก็คือการลงทุนภาคเอกชนก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ครับ ครับ
ตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปนะครับ
ถูกต้องครับเหลือสุดท้ายอันนี้จะเป็นภาพซิงก์กับโลกเลยคือว่า inflation เงินเฟ้อไทยเองก็จะเริ่มฟื้นตัวเช่นเดียวกัน
ครับ มองว่าปีนี้เงินเฟ้อไทยจะเป็นยังไงครับ
ครับ ก็ฟื้นตัวต่อเนื่องนะฮะอาจจะยังไม่ได้รุนแรงอะไรมากก็
อ่า
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆขึ้น
ดีครับ นี่คือสามตัวแปรในบ้านเราที่ต้องตามเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีอีกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ว่าปีนี้การส่งออกของไทยจะโตประมาณ
ครับผม ถูกต้องครับ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในรูปเงินบาทนะครับเรื่องที่สองก็คือการลงทุนภาคเอกชนจะเห็นชัดมากขึ้นตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไป
ครับ
แต่จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
แล้วก็ตัวแปรที่สามก็คือเงินเฟ้อไทยก็จะสอดคล้องกับทิศทางเงินเฟ้อโลกนะครับ เอาละครับ
ครับ
มาดูหุ้นไทยกันบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับตลาดหุ้นไทยปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
จะเห็น พันเจ็ดร้อย ไหมดัชนีจะไปไกลได้ขนาดไหนครับเนี่ย
โอ้โหใจตรงกันเป๊ะเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
จุดครับ
นะเท่าไหร่นะครับ
ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดครับ
มองไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับ
ครับ จริงๆก็เป็นเรื่องของตัว earning growth นะฮะที่ถ้าเกิดว่าเราไปลองดูกันเนี่ย
ครับ
อี พี เอส ของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ก็คือการโตที่ประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับแล้วก็สำหรับปีหน้าก็จะโตประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราคำนวณออกมาเนี่ยจาก
ครับ
พี อี เนี่ยก็จะได้ตัว Index นะครับ ปีนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับ ซึ่งอันนั้นคือการคำนวณทางตลาด
ครับ
แต่ว่าหัวใจของการที่เชื่อว่าตลาดจะขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้เนี่ย ก็มาจากเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตัวสภาพคล่องที่ยังมีอยู่เยอะมาก
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่ inflation ขึ้นสภาพคล่องเยอะนะครับ
ครับ
เงินในส่วนหนึ่งที่อยู่ในตลาดพันธบัตรเนี่ยก็จะเริ่มไหลออกมาเข้าสู่ตลาดหุ้น
ครับ อืม
ซึ่งมีความเสี่ยงสูงกว่าแต่ว่าก็
ครับ
return สูงกว่าเช่นเดียวกัน
นะครับมองสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับ
ครับผม
แล้วในทางตรงกันข้ามแล้วแนวรับด้านล่างล่ะครับ
จริงๆไม่น่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ
นะ
คือตรงนี้คือไม่มี
ครับ
downside เยอะแยะแล้วล่ะครับ
ครับนะครับแสดงว่ามองตลาดหุ้นบ้านเราปี หกสิบ ค่อนข้างดีใช่ไหมครับคุณอิสระ
ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีฮะ
มอง target ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับแล้วคิดว่าแถวๆ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยก็จะเป็นแนวรับด้านล่างนะครับ
ที่แข็งแรงมากใช่ครับ
ที่แข็งแรงมากถ้าจะหลุดจากนี้ไปก็น่าจะลงไปได้ไม่เยอะนะครับมีข้อจำกัดในการจะปรับลดลง
ครับ ครับต้องต้องมีปัจจัยที่เปลี่ยนแบบมีนัยยะจริงๆอ่ะถึงจะทะลุลงไปได้ ซึ่งยังมองไม่ออก
ยกเว้นว่ามีข่าวร้ายอะไรประเภทที่รุนแรงจริงๆนะครับถึงจะหลุดจากแนวรับนี้ไปได้นะครับขยับมาดูครับขอ
ใช่ใช่ครับ
sector เด่นๆและหุ้นเด่นแต่ละ sector หน่อยผมขอไม่เกินสาม sector และขอหุ้นเด่นวันนี้ขอไม่เกินสักหกตัวครับคุณอิสระครับ
<laughs> ขอมากกว่านั้นก็ไม่มีให้นะครับ มีแค่นี้เหมือนกันนะครับสาม sector แล้วก็หุ้นหกตัวนะครับ
อ่า ครับ ครับขอไปที่ sector แรกกันก่อนเลยอะไรคือ sector เด่นสำหรับไตรมาส
ครับ
หนึ่งทับหกสิบ ครับ
ได้ครับ จริง sector นี้เราเชียร์มาสักพักแล้วล่ะ แต่ปีนี้เรามั่นใจมากๆนะครับ อันที่หนึ่งคือตัวธนาคารพาณิชย์นะครับ banking sector นะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่าอะไรเป็นการเปลี่ยนแปลงไป อันที่หนึ่งก็คืออย่างที่เรียนมาก็คือการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ชัดเจนขึ้น โมเมนตัมดีขึ้นนะครับ ก็แน่นอนว่าในภาวะลักษณะแบบนี้เนี่ยตัว
อืม
loan growth นะฮะ การขยายสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ก็จะเริ่มมีการเร่งตัวขึ้น
ครับ
ทางเรามองสินเชื่อปีนี้จะโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์เองหรือ เอ็น พี แอล ที่เรากลัวๆกันเนี่ยก็น่าจะเริ่มค่อยๆขยับลดลงในหลายๆธนาคารพาณิชย์นะครับ โดยเฉพาะธนาคารใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ ฉะนั้นแบงก์ปีนี้น่าจะ perform ได้ดี
เอาละครับ
เพราะว่าปีที่แล้วโดนอัดมาเยอะนะครับ
ครับมาดูหุ้นเด่นในกลุ่มแบงก์ขอไม่เกินสองอย่างกระชับเลยครับ
ครับผม ตัวแรก KBank นะครับ
Recommend อย่างเป็นทางการจากทางไทยพาณิชย์นะครับซื้อถือหรือขายหุ้นของ
ครับ
KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนครับ
recommend ซื้อนะครับ
ราคาเป้าหมายครับ
สองร้อยสิบห้า บาทนะครับ
Recommend ซื้อที่ราคาเป้าหมาย ส องร้อยสิบห้า บาทนะครับ
ครับผมครับ
แล้วทยอยเก็บ K-Bank ได้ที่ระดับราคาไหนครับ
ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
แถวแถวหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาททยอยเก็บได้สำหรับ K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับ
มาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายของ sector ธนาคารครับ
ธนาคารกรุงไทยนะครับ
แบงก์กรุงไทยแหละครับ
ครับผม
recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ซื้อถือหรือขายหุ้นของแบงก์กรุงไทยครับ
ซื้อที่ราคาเป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด บาทครับ
แล้วทยอยเก็บแบงก์กรุงไทยได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ครับ ช่วง สิบแปด บาทเก็บได้นะครับ
เก็บได้แถวๆประมาณ สิบแปด บาทนะครับนี่คือสองหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ในกลุ่มแบงก์ได้แก่ธนาคารกสิกรไทยราคาเป้าหมายสองร้อยสิบห้า
ครับ
บาทและแบงก์กรุงไทยราคาเป้าหมายที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับขยับไปดู
ครับ
sector เด่นสำหรับไตรมาสหนึ่งปีหกสิบเป็น sector ที่สองครับคุณอิสระ
ครับผมเป็นรับเหมานะครับ Construction and Service
ครับ
อันนี้เนี่ยแนวโน้มก็เป็นเรื่องของการลงทุนภาครัฐนั่นแหละว่าเราคุยกันมานานหลายปีแต่ว่าปีที่แล้วปีที่ชัดเจนว่าการ
อืม
bid โครงการของรัฐเนี่ยสามารถทำได้ประมาณ สามแสนล้านบาทถึงแม้ว่าต่ำเป้านะฮะแต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประมาณ
ครับ
เจ็ดแปด ปีก่อนหน้านี้เนี่ยก็เห็นว่าถ้าเอาโครงการที่ bid รวมกันเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่เท่าปีที่แล้วปีเดียวเลยฉะนั้นปีที่แล้วเป็นตัวตอกย้ำว่าเริ่มมีนัยยะของการลงทุนจริงๆแล้วและปีนี้ผมคิดว่าการเปิดประมูลโครงการต่างๆเนี่ยจะสามารถทำได้มากกว่าปีที่แล้วฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็เลยยังแนะนำหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับไปดูสองหุ้นเด่นในกลุ่มรับเหมาจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ครับ
ตัวแรกเป็น Stecon นะครับ
ครับ
Stecon อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขามีงานในมือสูงมากนะครับแล้วก็เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดในสายสีชมพูเหลืองส้มด้วยนะครับแล้วก็กำไรของเขาเนี่ยปีนี้เราคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น
อ่า ครับ
สองจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับจากหนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
พันล้านบาทในปีที่แล้ว
ครับเอาละครับ
นะครับ
recommend อย่างเป็นทางการจากทางไทยพาณิชย์นะครับซื้อถือหรือขายหุ้นของสเต็กครับ
ครับผม ครับซื้อนะครับ
ราคาเป้าหมายครับ
ที่ราคาเป้าหมาย สามสิบสองจุดห้า บาทครับ
recommend ซื้อซีโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนหรือสเต็กที่ราคาเป้าหมาย สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์แล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
ถูกต้องครับ ครับ ยี่สิบหกบาทครับ
แถวๆยี่สิบหกบาทเก็บได้สำหรับตัวสเต็กนะครับ
ประมาณนี้นะครับ ครับผม
มาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายของ sector รับเหมาครับ
ครับตัวนี้เล็กหน่อยนะฮะ Unique นะครับ Unique Engineering Construction นะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยที่เราชอบถึงแม้เป็นตัวเล็กแต่ว่าธีมคือเขาเป็น Pure Play กับตัวการลงทุนภาครัฐเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะ sensitive มากกับข่าวพวก
อืม
bidding ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้น่าสนใจมากเมื่อเราสนใจการลงทุนภาครัฐครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทางไทยพาณิชย์ซื้อถือหรือขายหุ้นของยูนิคครับ
ครับผมซื้อนะครับราคาเป้าหมาย ยี่สิบสามจุดสี่ บาทครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับ
ราคาเป้าหมาย ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับแล้วทยอยเก็บยูนิคได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ครับ ในประมาณราคา สิบเก้าบาทหกสิบสตางค์เนี่ยเข้าได้เลยครับ
แถวแถวสิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ทยอยเก็บได้สำหรับ Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนนะครับผ่านไปแล้วสอง
ครับ
sector เด่นนะครับก็คือแบงก์แล้วก็รับเหมาดูเวลาแล้วคงจะได้
ครับ
sector เด่นปิดท้ายกันในช่วงนี้แหละครับ
ครับผม สุดท้ายนะครับก็คงหนีไม่พ้นพลังงานนะครับหลังจากที่แย่กันมาหลายปี
อืม
ปีนี้ฟื้นตัวต่อนะครับ อันที่หนึ่งคือเรามองราคาน้ำมันเนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับ
ครับ
ราคาดูไบที่เรามองในปีนี้เนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยนะครับ ห้าสิบห้า เหรียญ
อืม
ต่อบาร์เรลในปีนี้นะครับ ก็ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะ ปีที่แล้วเนี่ย สี่สิบสอง เหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Energy จริงๆเราซื้อได้ทั้ง sector แหละ แต่ว่าในหลาย
ครับ
ๆ ตัวมันขึ้นไปละ ฉะนั้นในวันนี้ผมเลยเอาตัวโรงกลั่นมาฝากนะครับ
ครับ
โรงกลั่นเนี่ยเราก็มองว่าค่าการกลั่นเนี่ยจะมีการปรับตัวดีขึ้นในปีนี้นะครับ เนื่องจากว่า
ครับ
demand ของการต้องการใช้สินค้าเนี่ยมากกว่าตัว supply นะครับ ฉะนั้นเราเลยเอามาฝาก
ครับ
สอง ตัวในวันนี้นะครับ
ไปดูหุ้นเด่นตัวแรกของกลุ่มพลังงานได้แก่
ตัว ไอ อาร์ พี ซี ครับ
บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
Recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ ซื้อถือหรือขายหุ้นของ ไอ อาร์ พี ซี ครับ
ครับผม recommend ซื้อนะครับ ราคาเป้าหมาย หก บาทครับ
แล้วทยอยเก็บ ไอ อาร์ พี ซี ได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
อันนี้ขอรอนิดนึงเพราะราคาวิ่งมาไกลมากนะครับ รอราคาประมาณ
ครับ
ห้า บาท แล้วค่อยเข้าไปเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อ รอย่อลงมาแถวๆห้าบาทแล้วค่อยเข้าไปเก็บสำหรับ
ครับใช่ครับ
ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
มาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้แล้วล่ะครับ คุณอิสระครับ
ครับผม ตัวสุดท้ายฝากไว้นะครับ เอส พี อาร์ ซี นะครับ Star Petroleum Refining
บริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนนะครับ ก็เป็นโรงกลั่นเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ
Recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ซื้อถือหรือขายหุ้นของ เอส พี อาร์ ซี ครับ
ครับผม recommend ซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายที่ สิบห้า บาทครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่นะครับ
สิบห้า บาทครับ
สิบห้า บาทสำหรับ เอส พี อาร์ ซี นะครับแล้วทยอยเก็บ
ครับ
เอส พี อาร์ ซี ได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
สิบสาม บาทครับ
สิบสาม บาทนะครับนี่คือ
ครับ
สาม sector เด่นนะครับ ประกอบไปด้วย หก หุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ เป็นหุ้นเด่นนะครับ ในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสิบ นะครับ ได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย สองร้อยสิบห้า บาท ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด บาท บริษัทซิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่น จำกัดมหาชน หรือ สเต็ก ราคาเป้าหมาย สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ บริษัท ยูนิค เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่น จำกัดมหาชน หรือ ยูนิค นะครับ ราคาเป้าหมาย ยี่สิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์ และปิดท้ายด้วย สอง หุ้นเด่นในกลุ่มพลังงานได้แก่ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย หก บาท และบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชน หรือ เอส พี อาร์ ซี ราคาเป้าหมาย สิบห้า บาทนะครับ
ครับ
ผมเหลือนาทีสุดท้าย มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุน เชิญครับ
ครับผมช่วงสั้นๆนะฮะก่อนมิสเตอร์ทรัมป์จะประกาศนโยบาย อาจจะมีการชะลอการลงทุนหรือชะลอของตัว
อืม
fund flow นะครับฉะนั้นรอสักนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะแล้วก็รอดูความชัดเจนแล้วค่อยกลับเข้าไปลงทุนนะครับตลาดหุ้นไทยยังไปได้เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีความไม่แน่นอนเยอะนิดนึงนะครับก็รอสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับหุ้นน่าสนใจก็จริง แต่ว่าไม่ต้องรีบให้รอต่อราคาซะหน่อยโดยเฉพาะความชัดเจนหลังจากทรัมป์เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ยี่สิบ มกราคมนี้ซะก่อนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ คุณอิสระครับ
ครับผมยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณอิสระ อรดีดลเชษฐ์ ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับมาคุยถึงทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นไทยและหุ้นเด่นนะครับจากทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนแล้วครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 คุณผู้ฟังครับเบนซ์ สตาร์แฟกขอตอบแทนลูกค้าหลังประสบความสำเร็จจากยอดจองและยอดขายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เร่งจัดทำแคมเปญพิเศษมากกว่าคำขอบคุณ Thank you Program เพื่อตอบแทนลูกค้าคนสำคัญนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบนซ์ สตาร์แฟกบนถนนวิภาวดีรังสิตเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและวันอาทิตย์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบนซ์ สตาร์แฟก ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์แฟก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาใหม่ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอท คอม